Welcome to Grammar Grade two สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูปานชยาคุณธนบุรณกิจ หรือครูแดงค่ะ วันนี้มาพบกับครูในรหัสที่ สองสามสาม ค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจแบบฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ ในรหัสการเรียนรู้ที่ผ่านมา สอง รหัสค่ะ รหัสที่ สองสองห้า และรหัสที่ สองสองเก้า นะคะ เด็กๆเตรียมเอกสารประกอบการเรียนรู้นะคะ ขึ้นมาให้พร้อมสำหรับการตรวจแบบฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ และก่อนที่เราจะไปตรวจแบบฝึกกันนะคะ ครูแดงขอทบทวนหลักการใช้ can ก่อนนะคะ can เป็นกริยาช่วย แปลว่าสามารถหรือทำได้ ใช้กับประธานทุกตัว และไม่มีการเติม s ที่กริยานั้นๆ เราใช้ can นำหน้าคำกริยาช่องที่หนึ่งค่ะ มาดูโครงสร้างประโยคกันต่อเลยค่ะ ทบทวนโครงสร้างประโยคบอกเล่า หรือ affirmative sentence ค่ะ โครงสร้างค่ะ ประธาน can กริยาฐาน ส่วนขยาย และอย่าลืมเลยค่ะ full stop ค่ะ โครงสร้างประโยคปฏิเสธค่ะ หรือ negative sentence ทำง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เพียงเติมคำว่า not หลังคำว่า can หรือจะเป็นรูปย่อ can't โครงสร้างง่ายๆดังนี้ค่ะ ประธาน cannot หรือ can't ตามด้วยกริยาฐาน ส่วนขยาย และลืมไม่ได้เลยค่ะ full stop ค่ะ เด็กๆมาดูข้อควรจำนะคะ ครูแดงหวังว่าเด็กๆยังจำข้อควรจำนี้ได้อยู่นะคะ ข้อควรจำในการใช้ cannot ทั้งแบบติดกันและแบบแยกกันนะคะ เราจะพบว่ามีทั้งสองแบบ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีความแตกต่างกันยังไงค่ะ Can space not หรือ can เว้นวรรค not คือสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ แต่หากเราใช้ความพยายามและการฝึกฝน เราก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ และในแบบที่สองค่ะ cannot เขียนติดกันนะคะ และไม่มีรูปย่อในแบบนี้ คือสิ่งที่ไม่มีทางทำได้เลยตลอดไปค่ะ เช่น I cannot fly ฉันไม่สามารถบินได้ ต่อไปเรามาทบทวนประโยคคำถามแบบ yes no question ค่ะ วิธีการง่ายๆเลยใช่ไหมคะ หนึ่ง นำ can มาวางไว้หน้าสุดของประโยค และ สอง ค่ะ ใส่เครื่องหมาย question mark ไว้ท้ายประโยคค่ะ มาดูโครงสร้างกันเลยค่ะ can ประธาน กริยาฐาน ส่วนขยาย และ question mark ค่ะ ลำดับต่อไปมาทบทวนวิธีการตอบคำถามแบบ yes no question นะคะ แบบแรกเลยค่ะ หนึ่ง ตอบด้วย yes หรือ no และ สอง ค่ะ ใช้สรรพนามแทนประธานนะคะ สรรพนามที่ได้แก่ I you we they he she และ it ค่ะ แทนการใช้ประธานค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ ทำได้ yes เข้ามา I you we they he she it can full stop และทำไม่ได้ค่ะ no เข้ามา I you we they he she it can't full stop ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เรามาทบทวนประโยคคำถามแบบ yes no question และการตอบแบบ yes no question ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ประโยคคำถาม Can you draw a picture? Can you draw a picture? คุณสามารถวาดรูปได้ไหม วิธีการตอบค่ะ ตอบได้ค่ะ Yes ถาม you ตอบ I ค่ะ และ can ทำได้ค่ะ ดึงลงมาได้เลยค่ะ Yes I can. Yes I can. ฉันสามารถวาดรูปได้ และในกรณีที่ตอบไม่ได้ค่ะ No I can't. No I can't. ฉันไม่สามารถวาดรูปได้ Exercise ที่ สาม ค่ะ หน้า ยี่สิบห้า นะคะ ในยูนิตที่ หก ค่ะ เราจะมาทำไปพร้อมๆกัน Exercise three. Answer the question. Answer the question. ให้เด็กๆตอบคำถามนะคะ โดยดูจากรูปภาพที่กำหนดให้ค่ะ one. Can the baby draw a picture? Can the baby draw a picture? เด็กๆดูรูปภาพสิคะว่า เด็กคนนี้สามารถที่จะวาดรูปภาพได้ไหม Can the baby draw a picture? เรามาดูวิธีการตอบกันเลยค่ะ No, she can't. No, she can't. No ใช่ไหมคะ ตามด้วยคอมมาค่ะ The baby เปลี่ยนเป็นสรรพนาม she และไม่สามารถทำได้ can't จึงได้เป็น No she can't อย่าลืม full stop ด้วยนะคะ เรามาฝึกกันต่อค่ะ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ Number two. Can Jack ride a bike? Can Jack ride a bike? แจ็คสามารถที่จะปั่นจักรยานได้ไหมคะ ดูจากรูปภาพนะคะ มีเครื่องหมายกากบาทค่ะ วิธีการตอบค่ะ แน่นอนค่ะ No, he can't. No, he can't. ไม่ เขาไม่สามารถที่จะปั่นจักรยานได้นะคะ No ตามด้วยคอมมาและเด็กๆอย่าลืมค่ะ Jack ต้องเปลี่ยนเป็น he นะคะ เพราะในการตอบ yes no question เด็กๆจะต้องเปลี่ยนประธานให้อยู่ในรูปของสรรพนาม I, you, we, they, he, she และ it นะคะ ที่ลืมไม่ได้เลยค่ะ can't และต้องมี full stop ด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ Exercise three. Answer the question. Answer the question. จงตอบคำถามจากภาพที่กำหนดให้ค่ะ Number three. เรามาดูข้อ สาม กันเลยค่ะ Can he play football? Can he play football? เขาสามารถเล่นฟุตบอลได้ไหม ดูจากรูปภาพค่ะ เรามาตรวจคำตอบกันเลยค่ะ Yes, he can. Yes, he can. Yes เสร็จนะคะ ตามลงมาด้วยคำว่า he ค่ะ และเพราะเป็น yes จึงเป็น can ค่ะ Yes, he can. ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ Four. Can they fly the kites? Can they fly the kites? พวกเขาสามารถเล่นว่าวได้ไหม เด็กๆดูจากรูปภาพค่ะ มาดูคำตอบกันเลยค่ะ Yes, they can. Yes, they can. Yes และตามด้วยคอมมาประธานเป็น they ดึงลงมาได้เลยค่ะ และดึง can มาได้เลยค่ะ Yes, they can. ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ Number five. Can Tom drive a car? Can Tom drive a car? Tom สามารถขับรถได้ไหม ดูจากรูปภาพแล้วใช่ไหมคะ มาดูคำตอบเลยค่ะ No, he can't. No, he can't. ไม่ค่ะ เขาไม่สามารถขับรถได้ค่ะ No comma Tom เปลี่ยนเป็น he และ can't ค่ะ No, he can't. อย่าลืม full stop ด้วยนะคะ